กราบสวัสดีชาวฟีฟ่าโมบายทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ทุกคนน่าจะเห็นทาง EA นะครับผมโพสต์ ให้ในแฟนเพจแล้วนะครับว่าวันนี้เปิดให้ทดลองแล้วนะครับประเทศที่สามารถทดลองได้ก็จะมีแคนาดาโรมาเนียออสเตรเลียแล้วก็มาเลเซียนะครับผมถ้าใกล้ที่สุดของเราก็น่าจะเป็นมาเลเซียนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็เปลี่ยน VPN นะครับผมจากของไทยนะครับไปเป็นของ มาเลเซียนะครับผมเพื่อที่จะให้เราสามารถโหลด FC Beta หรือว่า FIFA FC นั่นแหละนะครับตัวทดลองมาให้ได้นะครับถ้ามีบั๊กมีอะไรเราก็สามารถแจ้งทางทีมงานเขาได้นะครับผม สำหรับคนที่อยากลองเล่นนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโหลดแล้วกันนะครับ ของผมนะครับผมวิธีการโหลดของผมนะคือจะผมใช้ตัวนี้นะครับผม NordVPN นะครับ NordVPN นะครับในการที่สลับ VPN ไปเป็น ของมาเลเซียคือผมลองใช้ออสเตรเลียละออสเตรเลียคือมันช้ามากนะครับถ้าใกล้เคียงเราสุดนะครับใกล้เคียงเราสุดก็น่าจะเป็นมาเลเซียนี่แหละนะครับผมก็เลยมาใช้เป็นของมาเลเซียนะครับคือใกล้ของเราสุดแล้วนะครับเพราะว่าสิงคโปร์มันก็ไม่ได้เซิร์ฟเวอร์มันอยู่สิงคโปร์นะครับมาเลเซียมันก็อยู่สิงคโปร์แถวๆสิงคโปร์ใช่ปะล่ะเนี่ยเห็นไหมมาเลเซียสิงคโปร์คืออยู่ใกล้กับสิงคโปร์ด้วยเพราะฉะนั้นเซิร์ฟเวอร์ตรงมาเลเซียเนี่ยน่าจะเสถียรที่สุดแล้วนะครับของเรานะครับแล้วทีนี้พอผม โหลดตัวนี้มานะครับอันนี้เผื่อใครที่ เข้าแล้วมันไม่เจอเหมือนตอนแรกของผมแก้อย่างนานเลยนะครับผมคือของผมเข้าผ่านลิงก์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลิงก์นี่ครับมันจะเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับที่มันให้เราเข้ามานะครับก็คือลิงก์อันนี้นะครับอันนี้อย่าไปกดเข้านะมันให้เราโหลดอะไรมั่วๆเฉยๆนะครับแต่ที่เราต้องเข้าจริงๆคือตัวนี้นะครับผม Go EA Beta Forum นะครับกดเข้ามาในตรงนี้นะครับอันนี้คือในหน้า EA เลยนะครับนะกดมาปุ๊บนะครับผมแล้วก็ขยับลงมากดมาที่ General นะครับ Discussion and Feedback นะครับกดมาตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีนะครับ Topic หรือว่าหัวข้อให้เราเลือกนะครับเนี่ยเรากดมาที่ How do I play the EA Sport เนี่ยครับคือกดเข้าไปนะครับผมกดมาปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับถ้าในมือถือของคุณเนี่ยให้คุณไปเปลี่ยน VPN นะครับผมแล้วก็สลับนะครับสลับในที่นี้คือสลับบัญชีของ Google Play Game นะครับผมนะในตรงนี้นะครับ ให้คุณนะครับสลับเนี่ยบัญชีตรงนี้นะครับผมไปเป็นบัญชีสมมุติว่ามันไม่ได้นะครับสมมุติว่าณปัจจุบันคุณใช้อยู่แล้วคุณสลับ VPN แล้วมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนผมใช้ของอีกตัวหนึ่งนะครับคือของบัญชีหลักของผมใช้เลยนะครับซึ่งมันใช้ไม่ได้ผมก็เลยสมัครอีเมลใหม่นะครับผมเพื่อที่จะเอามาเข้า Google Play Game อย่างเดียวเลยนะครับนะซึ่งพอผมสมัครมาใหม่ปุ๊บโอเคเข้าได้นะครับผมก็คืออันนี้ผมเข้าผ่านโปรแกรมจำลองมือถือนะครับ ผมวิธีการที่ผมเข้าก็คือผม Copy link ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าผ่านเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับเนี่ย พอวางปุ๊บนะครับ พอเราวางนะครับผมเนี่ยมันก็จะเห็นหัวข้อตรงนี้เราก็กดเนี่ยตรงนี้ได้เลยครับมันก็จะเด้งเข้ามาใน Google Play Store นะครับผมเนี่ยแล้วมันก็ จะให้เราโหลดนะครับถ้าคุณสลับ VPN มันจะเจอตัวนี้นะครับถ้าคุณสลับ VPN แล้วนะให้สลับ B4 ประเทศตามที่ผมบอกนะครับมันจะมีอยู่ แคนาดาโรมาเนียออสเตรเลียมาเลเซียใกล้ของเราสุดหรือว่าถ้าคุณอยากเล่นแบบเสถียรที่สุดคือมาเลเซียนะครับแนะนำคือของมาเลเซียเท่านั้นเลยนะครับผมนะครับก็สามารถสลับแล้วก็กดมาโหลดได้เลยนะครับใครที่เล่นในมือถือนะครับผมก็ สามารถ โหลด VPN นะครับ VPN อีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็นเนี่ย XYVPN นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมของ XYPN VPN นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แต่ของ Not VPN ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะหรือถ้าใครอยากโหลดนะครับของ อันนี้มันจะเป็นของ APK เลยนะครับ APK เลยของ FIFA Mobile นะครับผมแล้วเราโหลดมาปุ๊บเราค่อยสลับ VPN นะครับว่าจะเอาของประเทศไหนนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ให้นะครับของ FIFA Price นะครับหรือว่าของ คนที่เขา spoil นักเตะให้เรานะครับเขาก็สร้าง VPN มาให้เราแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา มากดโหลดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ได้ไว้ใต้ description นะครับนะครับในส่วนของใครอยากลองโหลดมาเล่นนะครับผมนะ ซึ่ง เดี๋ยวนี้เราก็ผมก็เริ่มเล่นให้ทุกคนดูแบบครั้งแรกเหมือนกันเลยนะครับผมก็เพิ่งโหลดเกมเสร็จมาเมื่อกี้เลยนะครับสดๆร้อนๆเลยครับ นะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะครับผมสำหรับ อะไรนะ EAFC นะครับผมก็น่าตื่นเต้นอยู่นะมี locker room มีการแต่งตัวสามารถแต่งเป็นเสื้อแขนส้มแขนสั้นได้ด้วยนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว มึงไม่มีแมนยูกูได้ไงวะเนี่ยโอ้โหโคตรจบ นี่ไงครับ โมเดลเด่นคือ locker room ครับผม สามารถเปลี่ยนเสื้อได้ด้วย มี away มีแบบ away มีอันนี้ด้วยนะครับ โลโก้ สามารถปรับเปลี่ยนได้ลูกบอลก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผม emote เดี๋ยว emote คืออะไรวะ ฮะ อ๋อ emote อันนี้เนี่ยเป็นเสื้อแขนยาวไหม นั่นไง นี่ไงครับผมสามารถปรับเสื้อแขนยาวได้ชุดรัดรูปได้นะครับผมหรือว่าแบบเสื้อเข้าข้างในไหมหรือจะปล่อยลอยชายนะครับผมถุงขาสั้นถุงขายาวได้หมดรองเท้าสตาร์ทอันนี้ในอนาคตยังไงก็มีครับใน part แน่นอนครับผมรองเท้าสตาร์ทสามารถเปลี่ยนเป็นแนวเดียวกันได้นะครับอยากได้นักเตะแบบแนวแจ็คกิลิตอย่างเงี้ยถุงขาสั้นก็สามารถมาปรับได้นะครับเนี่ยเสื้อรัดรูปนะครับผมเสื้อแขนยาวนะครับเนี่ยจัดได้หมดเลยนะครับโอ้โหแจมว่ะ แจมว่ะแล้วก็สามารถเปลี่ยน player ได้หมดนะนี่เลือกได้หมดเลยครับโอ้โห ของแท้ Number ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับทั้งหมดเลยนะครับผมนะตั้งแต่1ถึง99นะครับผมนะ number สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบของเราเลยนะครับแล้วก็สามารถปัดซ้ายปัดขวาดูหน้านักเตะได้ทั้งหมดนะครับโอ้โหของจริง Exchange อันนี้คือการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนนี้ได้ตำนานปะโอ้เอ็มบัปเป้อันนี้น่าจะราคาแพงมากครับโอ้โหเอ็มบัปเป้ the boy ของแท้ว่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห น่าเล่นจับเอ้ยรีไวๆคือเพื่อน มันตื่นเต้นแล้วอะ แป๊บนึงนะกองหน้าเรา นี่ครับอันนี้พวกตัวสำรองอะไรแล้วก็มีนะครับเราก็สามารถเอาออกได้เอาเปลี่ยนได้อันนี้มันจะเป็นตัวสำรองนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ นะเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยซื้อตัวนักเตะก็ซื้อได้หมดนะ เดี๋ยวอย่างเช่นผมจะหา RWRM ผมก็ค้นเลย ตัวละ300,000โอ้โห แพงจัด โอ้โหตัวละ80,000นี่ครับ แล้วเวลาเราจะดู stat เนี่ยประเด็นคือเท่ด้วยนะเนี่ยสามารถแบบนักเตะโชว์ด้วยครับ แล้วมีอันนี้คือค่าพลังโดยรวมนะครับผมอันนี้จะเป็น ค่าพลังแบบละเอียดนะครับผมแต่ละอันเลยก็คือจบสกอร์ยิงไกลอะไรพวกนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็น train หรือว่าค่าพลังแฝงนะครับผมก็จะมี dash back sprint นะครับผมนะครับ heel tap นะครับ flair นะครับผมหรือว่าชอบใช้ท่าอะไรพวกนี้แหละแล้วก็อันนี้จะเป็น ตลาดนะครับผมของเขาเรียกว่าไงอ่ะไอเส้นตลาดหุ้นเราอ่ะนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับผมนะหรือถ้าเราอยากดูแบบนี้เราก็สามารถดูได้นะครับถ้าเราไม่อยากดูหน้านักเตะนะครับก็มากดดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม นะก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับทั้งหมด ถ้าแน่ๆของการปรับก็จะมีนะครับลูกยิงนะครับผมสามารถยิงแบบว่า ปัดฝั่งซ้ายปัดฝั่งขวานะครับผมปัดฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นหลอกยิงนะครับคือปัดฝั่งขวามันจะเป็นเหมือนยิงแล้วซูมเข้าอ่ะเหมือนลูกยิงแรงอ่ะลูกยิงแรงของเปสนะครับผมใครที่เคยเล่นเปสก็น่าจะรู้ไอ้ยิงม่วงอะไรนั่นน่ะนะครับประมาณนั้น นะครับนอกนั้นก็น่าจะเหมือนแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วการไปกับบอลนักเตะก็ต้องรอดูระยะยาวนะครับเนี่ยมันดูแบบ แต่มันดูสมจริงขึ้นครับนะครับถามถึงความสมจริงคือสมจริงขึ้นมากนะครับสมจริงขึ้นมากๆนะครับแต่ gameplay โดยรวมก็ มันยังสรุปให้ไม่ได้นะครับผม นะครับแล้วก็การตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับผมพวก gameplay นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับสามารถไปแปลภาษาได้เลยนะครับเพิ่มมาน่าจะ 3-4 อันมั้งนะครับผมเท่าที่ผมไปแปลมานะครับ เนี่ยอันเนี้ย power shot zoom เนี่ย ถ้าเราปิดไว้เนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยเวลาเรายิงไอ power shot อะลูก power shot มันอาจจะไม่ซูมหน้าจอเข้าณปัจจุบันคือถ้าเรายิงปัดฝั่งขวาถ้าเราเปิดนี้ไว้มันจะซูมหน้าจอเข้านะครับผมเหมือนแบบว่าภาพ slow motion แล้วมันก็ยิงอะไรอย่างนี้ครับแต่อันเนี้ยถ้าเราปิดไว้มันก็จะไม่ซูมนะครับอันนี้นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นวิธีสอนการ control นะครับผมประมาณนั้นแหละเนี่ยแล้วก็ advanced passing ก็คือมันมีอยู่ในเกมเราอยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็ส่งกดส่ง2ทีอันเนี้ยนะครับ fast power upgrade อันเนี้ยผมไม่รู้เลยคืออะไรนะครับผมอ่ะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็อันนี้ auto pass and shot ก็คือไอ้ที่มันอยู่นะถ้าในเกมปัจจุบันนะของฟีฟ่าปกติที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย อันนี้ก็คืออันที่มันอยู่บนสุดอะไอรองบนสุดอะก็คือส่งและยิงอัตโนมัตินะครับอันนี้แหละแต่มันขยับลงมาอยู่ข้างล่างนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นพวก สลับ auto นักเตะหรือเปล่าอันนี้ player auto switch mode อะไรประมาณนี้ครับก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับ gameplay หรือว่าการตั้งค่านะครับผมต่างๆนะ ก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับผมใครที่ยังเล่นก็ทำตามผมได้เลยนะครับหรือถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยเดี๋ยวผมมาสอนให้อีกทีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ผม Laemsing ขอบพระคุณมากที่รับชมจบขอบพระคุณมากๆครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think.